ยางงามครับอุ้ยสวยครับสวย สวยมากเลยครับ ยังเป็นรูปลักษณะรูปใหม่อยู่คือเก่าแต่ว่าที่เห็นนี่เป็นถ่านนะครับ เป็นถ่านหมดเลย เนี่ยถ่านครับ สวยๆเลยครับ คำสอน Channel นะครับ ครับมื้อนี้นะครับ ก็ถ่ายคลิปแบบ บ่ได้ตั้งใจถ่ายนะครับ ก็คือ ว่าสิเผาถ่านครับพี่น้อง ถ่านเบิด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับตอนนี้นะครับก็ พายุลูกไม้กำลังสิเข้านะครับ นอรูนอดาดาก แล้วผมก็ต้องฟ้าวนะครับเพราะว่าถ่านบ่มีใส่นะครับถ่านเบิด สิไปซื้อแก๊สกระแพงครับพี่น้องซุมื้อนี้สมัยซุมื้อนี้แก๊สหุงต้มถังละ400กว่าบาทนะครับ400กว่าบาท ก็ เก็บเอาไม้ฟืนครับไม้ฟืนจากการตกแต่งกิ่งไม้นะครับ เป็นการตกแต่งตัดงามไม้ในสวนออกนะครับก็สามารถที่จะเอามานะครับ เผาถ่านได้พวกเศษไม้นะครับ เศษไม้หน่อยๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเผาถ่านนะครับ ซึ่งเศรษฐกิจซุมื้อนี้ก็ในที่ประหยัดได้เฮาก็ save ไปนะครับต้นทุนเฮาพอจะ เฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดนะครับเนาะ ในการเผาถ่านของผมมื้อนี้นะครับผมก็จะใส่ถัง200ลิตรนะครับ แนวตั้งนะครับแนวตั้งผมก็บ่ถือกับว่าชำนาญนะครับก็บ่เป็นผู้ชำนาญก็ลองผิดลองถูกไปนะครับก็จะให้พี่น้องซอยกันเบิ่งนะครับซอยเบิ่ง ที่ว่ามาอัดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็คือศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ อันไหนที่พ่อแนะนำกันได้ก็แนะนำกันไปนะครับ ข้างหลัง ของผมเนี่ย ผมก็จะ เรียบร้อยแล้วครับการตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการขั้นตอนของการเผาอยู่ครับ การเผาถ่านนะครับจะมีอยู่หลายรูปแบบหลายลักษณะนะครับขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดสิเลือกใส่วิธีใดนะครับผมก็สิมาเผาถัง200ลิตรเป็นอย่างที่เลือกเผาถัง200ลิตรในมื้อนี้ก็คือว่า หนึ่งละ มันสามารถ เผามื้อนี้มื้ออื่นสามารถเอาถ่านไปใส่ดังไฟ เอาไปใส่ประโยชน์ได้เลยนะครับอันที่สองก็คือ มันจะสะดวกนะครับสมมุติว่าเฮาเขาไปตัดตกแต่งกิ่งไม้ในสวนของเฮานะครับพอบ่สะดวกที่จะขนออกมาเฮาก็ เอาถัง200ลิตรนี่นะครับยกเข้าไปในสวนของเฮา เพื่อที่จะไปเผาถ่านตรงหน้างานตรงนั้นเลยครับมันจะสะดวกครับบ่ดียุ่งยากหยังนะครับแล้ว ถัง200ลิตรของผมเนี่ย ผมจะเก็บน้ำส้มควันไม้พร้อมนะครับเพราะว่ามีบางท่านนะครับ บางท่านนะครับสงสัยว่าถัง200ลิตรเนี่ยถังน้อยๆเนี่ยสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้บ่นะครับผมก็สิพาพี่น้องเฮ็ดไปพร้อมๆกันครับมาครับมาเบิ่งการเผาถ่านของผม ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับเว้าแล้วกะ ไป ด้านล่างนะครับข้างล่าง ตรงที่เราจะจุดเตานะครับ ผมก็จะขุดเอาเสียมนะครับเสาะเป็นร่องลงไปนะครับ ลงไปแล้วที่นี่ กะว่าให้ถัง200ลิตรเท่านะครับเอามาวางตั้งให้มันพอดีนะครับ ส่วนตัวผมก็จะใส่อิฐบล็อกนะครับ2ก้อนนะครับตั้ง อิฐบล็อก2ก้อนนะครับตั้งตรงนี้นะครับความลึกก็จะประมาณ บล็อกหนึ่งครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับจาก ตรงที่ผมขุดลงไปประมาณคืบหนึ่ง ขั้นตอนต่อมานะครับจะใส่ถัง200ลิตรนะครับที่เฮ้าเป็นถังเปล่าๆนะครับที่ผมได้เจาะก้นเรียบร้อยนะครับ เจาะก้นแล้วที่นี่ก็ เอาว่าง ใส่เลยครับ ให้มันพอดีนะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลางนี่นะครับผมจะขุดสำหรับไว้จุดไฟนะครับตรงนี้เอาถังว่างแล้วนะครับผมก็จะ เลี่ยงไม้นะครับไม้ฟืนของเฮานะครับ เลี่ยงวางลงไปในถังนะครับ ไม้ฟืนนะครับเฮาก็จะตัดให้มันพอดีนะครับตัดให้มันพอดีกับถัง ไม่จะขนาดบ่ใหญ่จนเกินไปนะครับเพราะว่า ถัง200ลิตรเนี่ย เขาจะใส่พวกไม้ฟืนพวกเศษไม้งาไม้กิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้น้อยๆนะครับเขาก็จะเลี่ยงไปเรื่อยๆนะครับ เลี่ยงได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับส่วนผมจะเลือกเลี่ยงแนวตั้งนะครับ ฝาถังใส่นะครับ ให้ฝาถังเนี่ยฝาถังของเฮาเนี่ย
ที่ดังใส่บานนี่
ปิดให้มันพอดีน้ำข้างล่าง
บ่เขาจะดังข้างล่างมาเนี่ย
ครับดัง ตอนนี้นะครับก็พร้อมแล้วได้เวลา สมมาภาควร พร้อมที่จะวางเพลิงแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ฝนก็ใกล้จะมาแล้วครับ เนื่องจาก ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะฟืนที่ผมได้มานะครับมันก็จะบ่ค่อยแห้งสนิทปานใดจุดไต่เต่านี่ครับ จุดไฟเลย ตอนนี้ ผมก็ได้จุดเตาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะสังเกตว่า อากาศนะครับ จะถูกดูดเข้าไปด้านล่างนะครับดูดขึ้นข้างบนนะครับ จะเฮ็ดให้เกิดกระบวนการ การไล่ความชื้นของไหม้นะครับในเตาเฮานะครับ มาจับเบิ่งมันก็จะมีไอน้ำนะครับมีไอน้ำเปียกๆนะครับ ตอนนี้ก็ อีกจักหน่อยครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับปากเตาผมมันใหญ่โพดนะครับผมก็จะ ปิดนะครับใส่ก้อนอิฐปิด ปิดไว้ครับ เพื่อหยังวะดี เพื่อบ่ให้ ถ่านนะครับข้างล่างไหม้ข้างล่างนะครับที่ผมได้จุดไป มันไหม้เร็วเกินไปนะครับ ผมจะปล่อยไว้แค่ข้างล่างนี่นะครับข้างล่างนี่ผมจะบ่ปิดผมจะปล่อยไว้ สังเกตที่ควันครับพี่น้อง หลังจากที่ผมได้จุดเตาไปผ่านไปประมาณเกือบ10 นาทีได้นะครับถ้าเป็นลักษณะนี้แสดงว่าเตาเฮาติดแล้วครับ ตอนนี้ ไม้ฟืนที่เฮาเขาใส่เข้าไปในถังนะครับ กำลังเผาไหม้ครับกำลังเกิดการเผาไหม้ เฮาก็จะทำการปิดฝาเลยนะครับพี่น้อง ผมก็ปิดฝาถังเรียบร้อยแล้วครับถัง200ลิตรนะครับถ้าเฮาซื้อมานะครับปกติ เขาจะมีที่ล็อกฝาตรงนี้มาให้นะครับเพื่อที่จะ ล็อกมันจะง่ายครับมันจะสนิทกว่ากันครับแต่ว่าอันนี้บ่มีครับผมบ่มีที่ล็อกฝามา ผมได้แต่ถังมากับ ฝาอีหยังก็บ่ฮู้ผมหามาใส่เอามันเลยบ่มีที่ล็อกมาให้เดี๋ยวผมก็จะเอาพวก ค้อนไม้นะครับหนักๆมาเต็งทับไว้นะครับบ่ให้มีรูรั่วตรงนี้นะครับบ่ให้อากาศเข้าเลยนะครับแล้วปล่องข้างบนนะครับบางคนนะครับเขาจะใส่ท่อ ใส่เหล็กครับเหล็กกลมนะครับขนาดประมาณ3นิ้ว4นิ้วนะครับแล้วแต่จะหาได้นะครับมาเชื่อมขึ้นมานะครับเพื่อให้ควันมันขึ้นมาเป็นปล่องแต่ตรงนี้เขาจะเชื่อมบ่ให้เกิดรูรั่วแต่ว่าผมบ่มีครับผมก็จะใส่เป็นสังกะสี ผมจะหาเอา สังกะสีเก่าๆเฮานี่แหละครับผมเอามามัดแบบนี้นะครับนะ ม้วนเขาแล้วก็เอาลวดมัด แล้วก็เอามาขอบแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ขี้ดินนะครับใส่ขี้ดินโพ่นนะครับอุดรูรั่วไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันใดที่ save ต้นทุนได้เฮาก็ save ไปก่อนครับผมบ่มีตู้เชื่อมนะครับผมก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ เรียบร้อยครับ ผมก็จะเอาดินนะครับมาผสมน้ำนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เขาจับตัวเหนียวๆนะครับ เอามาโปะครับเอาดินมาโปะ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 ใส่นะครับ เรียบร้อยครับ <laughs> บ่ได้เชื่อมครับบ่มีถังเชื่อม บ่มีตู้เชื่อมครับเหล็กกับบ่มีครับมีแต่สังกะสีห่างๆก็เอาสังกะสีห่างๆนี่แหละพี่น้อง ประหยัดได้อันใดก็เอาอันนั้นแหละครับบ่ต้องไปเสียตังค์ให้มันมากมาย ซื้อแต่ถัง200ลิตรนี่ก็พอครับอย่างอื่นบ่ต้องซื้อจักอย่าง ครับในกระบวนการเผาถ่านนะครับตอนนี้ เตาเผาเฮากำลังทำงานนะครับ ถ่านก็จะเริ่มเผาแล้วสังเกตดูที่ควันนะครับจะเป็นสีขาวนะครับขาวออกเหลืองนะครับขาวออกเหลืองในช่วงนี้นะครับมีบางคนนะครับถามว่าสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้บ่นะครับเก็บได้นะครับเตา200ลิตร ถัง200ลิตรแนวตั้งแนวนี้นะครับสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเก็บน้ำส้มควันไม้เลยนะครับว่าวิธีขั้นตอนการเก็บน้ำส้มควันไม้ ที่จะเอาไปใส่ในครัวเรือนนะครับ เอาถังขนาดนี้สามารถเก็บได้จะเก็บแนวใดนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะบอกวิธีนะครับ ครับวิธีการสังเกตควันนะครับ การเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ยถามว่าต้องเก็บช่วงไหนนะครับต้องเก็บช่วงไหนก็คือเขาจะเก็บตอนที่ไหม้นะครับไหม้ฟืนเขาอ่ะที่เขาเอามาเผาถ่านนะครับเกิดการเผาไหม้ เผาไหม้ก็คือไหม้เข้าไปในแกนไหม้นะครับช่วงแรกนะครับช่วงที่เขาจุดเตาใหม่ๆนะครับช่วงที่ไหม้มันกำลังไหม้เปลือกไหม้นะครับช่วงนั้นเขาจะบ่เก็บเอานะครับสังเกตที่ควันเขาเอิ้นควันช่วงแรกมันจะเป็นสีขาวนะครับควันสีขาวที่ว่าออกพุ่งออกหลายๆนะครับช่วงนั้นเขาจะบ่เก็บนะครับเพราะว่า ช่วงนั้นนะครับ การเผาไหม้ของฟืนเฮายังบ่ถึงแกนไหม้นะครับน้ำส้มควันไม้ที่มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับก็คือ เผาตรงแกนไหม้นะครับเผาตรงแกนไหม้จะเกิดประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับโดยที่การสังเกตที่ควันนะครับมันจะเป็น สีขาวสีออกเหลืองๆนะครับสีขาวออกเหลืองๆแสดงว่าช่วงนี้นะครับพร้อมที่จะเก็บน้ำส้มควันไม้ได้แล้วครับเดี๋ยวผมจะพาเก็บนะครับเด้อ ครับ ในการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ ในการตรวจเช็คนอกจากที่ว่าเขาจะสังเกตเบื้องควันแล้วควันจะเป็นสีขาวเหลืองนะครับ ออกเหลืองๆนะครับ แสดงว่า ไม้ฟืนของเฮานะครับ ถูกเผาไหม้เขาไปถึงแก่นไม้แล้วครับ มันจะออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ อันนั้นพร้อมที่จะเก็บเอาน้ำส้มควันไม้แล้วนะครับ จะได้น้ำส้มควันไม้ที่มีประสิทธิภาพนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งครับ ผู้ลางคนบ่มั่นใจนะครับ เบิ่งสีควันแล้วก็ยังบ่มั่นใจว่าข่อยสิสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้บ่นะครับ ผมก็มีอุปกรณ์มาซอยครับ จานครับจาน ครับ เอามาหยังพี่น้อง เอามากินข้าวครับมากินข้าว <laughs> โบแมนนะครับ จานก็คือ ผู้ใดสิใส่จานก็ได้หรือว่าสิใส่แผ่นกระเบื้องก็ได้นะครับ วิธีง่ายๆครับ วิธีง่ายๆก็คือ เอางุ้มเลยครับ อ่อนครับ นับ1ฮอด10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อุ้ยห่อน นี่ครับพี่น้อง มันจะเป็นน้ำสีเหลืองๆนะครับ เห็นพี่น้องเห็นบ่ครับ เป็นน้ำสีเหลืองๆนะครับ ออกมันๆนะครับ อันนี้คือเป็นสามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้แล้วนะครับ พร้อมแล้วที่จะเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ หอมสดชื่นครับพี่น้อง สดชื่นเลยขึ้นสมองเลย <laughs> นะครับ ถ้าเกิดว่า เขาเอาจานมางุ้มลงหรือว่าเอาแผ่นกระเบื้องมางุ้มลงนะครับ ตรงที่ปากปล่องทางควันออกนะครับ ปากปล่องเนี่ยอากาศนี่ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำยังเป็นน้ำใสๆอยู่นะครับ เป็นน้ำที่แบบนั้นจะใส่บ่ได้ครับ อันนั้นเขาเอื่นว่าช่วงนั้นคือฟืนที่เฮามาเฮ็ดถ่านเนี่ยนะครับ ยังเผาบ่ถึงแก่นไม้นะครับเราต้องรอก่อนครับ ช่วงนั้นเขาจะเอื่นว่า ควันบ่านะครับ สังเกตที่ควันจะเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นสีขาว เขาเอื่นควันบ่านะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าจะให้แน่นอนเป็นสีขาวออกเหลืองนะครับ สีเหลืองๆโอเคครับ เดี๋ยวผมจะ เก็บแล้วครับพร้อมเดียว ไม้ไผ่นะครับ ผมจะใส่เป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่สีสุกนะครับ หรือว่าไม้ไผ่บ้านเฮ้านะครับ พี่น้อง ไม้ไผ่บ้านเฮ้านะครับ เลือกเอาลำที่แก่นะครับลำที่แก่เบิ้งแนวใดนะครับลำที่แก่คือมันจะออกสีเหลืองๆนะครับ ซื้อมันก็บอกอยู่แล้วครับ ไม้ไผ่สีสุกว่าซั่นสีสุกกับสีออกสีเหลืองๆในจักดอยเนาะแม่นบ่พี่น้อง เลือกเอาลำที่แก่นะครับ ก็คือเฮาตัดมา พอเฮาตัดมาแล้วเฮาก็จะเอามาทะลวงขอป่องมันครับทะลวงขอป่อง ให้มันทะลุถึงกันนะครับ เป็นพอ ให้มันทะลุถึงกันเป็นพอนะครับทะลวงออกนะครับ หลังจากที่ทะลวงออกแล้วนะครับ เฮาก็จะเอามาบากตรงที่หัวนะครับ สมควันไม้มันไหลออกมาทางนี้นะครับเนาะ เอาวางลงแนวนี้ครับพี่น้อง วางลงแนวนี้ครับ ห้อยบากเข้าเนี่ย ห้อยบากเข้านะครับตรงที่เข้าบากไว้นะครับ จะมาประกบกับตรงนี้พอดีนะครับเดี๋ยวเอาค้อนใหม่เต็งเลยก่อนครับ ปกติเขาเจ้าก็ใส่เหล็กนะครับใส่เหล็กเชื่อมกับติดกับฝาถังนะครับ แต่ว่าผมบ่มีครับผมบ่มีเหล็ก ผมบ่มีเหล็กผมก็ใส่แบบนี้แหละครับ จับยังไงก็เอานั่นครับอันไหนที่ลดต้นทุนใดเขาก็ลดต้นทุนไปนะครับ โอ้ย ขั้นตอนต่อมาครับพี่น้อง <laughs> นะครับ เอาผ้าครับผ้าชุบน้ำนะครับมาห่อ อีกจะพื้นเนาะ ใส่ซะบ่ เรียบร้อยครับ หลักการง่ายๆครับ ในการเฮ็ดน้ำส้มควันไม้นะครับ ไม้ไผ่นะครับจะมีความเย็นนะครับ ความร้อนจากไอควันนะครับความร้อนปะทะความเย็นนะครับจะเกิดเป็นไอน้ำนะครับจะเกิดการล้อมเป็นไอน้ำนะครับเมื่อเราเอาท่อไม้ไผ่มาสูบปุ๊บลงนี้นะครับควันมันก็จะออกไปนะครับออกไปออกปลายคุณนะครับแน่เห็นบ่ครับ ควันจะไปออกปลายนะครับแล้วที่นี่ ในระหว่างที่ควันมันเดินทางไปนี่นะครับควันมีความร้อนนะครับมาเจอกับความเย็นของ ลำไม้ไผ่เฮานะครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาหรือการล้อมนะครับเป็นไอน้ำนะครับไอน้ำจับตรงขอบผนังไม้ไผ่กลายเป็นน้ำย่อยลงมานี่ครับพี่น้อง นี่ครับจะกลายเป็นน้ำนะครับ อันนี้แหละครับน้ำส้มควันไม้ของแท้นะครับออกสีเหลืองๆเข้มๆนะครับสีเหลืองเข้มนะครับสีสมเลยครับ สวยมากนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ภาชนะมาลองนะครับเนาะ กำลังมา โน่ลูกกำลังมาไหมครับ ท่านกับกำลังเผาพอดีเลยจะเสียจังไหน ขออนุญาตเอาสังกะสีคมพร้อมเลยก่อนครับ นอลูนอนอลู โอ้ยฝนตกครับพี่น้อง โนรูมากครับโนรูมาก พายุมากนะครับฝนตกบักแห้งหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้ยกเอาน้ำส้มควันไม้ออกแล้วครับเพราะว่าไอ้เฮ้าใหม่เบิดแล้วนะครับเพราะว่าใหม่เบิดแล้วแต่สังเกตจาก สีของควันนะครับสีของควันมันจะออกสีใสๆนะครับออกสีใสๆนะครับแต่เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับแสดงว่ากระบวนการเผาของเฮาเนี่ย ถ่านของเฮาเนี่ยเผาเบิดแล้วนะครับถึงเวลาต้องปิดเตาแล้วครับพี่น้อง ผมก็ปิดเตาก็ใส่ ดินทรายครับดินทรายห่อใส่ผ้านะครับแล้วก็ไปจุ่มน้ำนะครับ จุ่มน้ำเปียกๆนะครับแล้วเอามาวางครับปากฟองไอ้ปากฟอง ควันข้างบนนะครับ นี่ครับ ข้างล่างผมก็ปิดนะครับข้างล่างก็ปิดสนิทเลยครับ กล้องข้างล่างที่เปิดไว้กับปิดสนิทเลยเนาะครับแต่ว่า อันนี้ฝนมันตกครับพี่น้อง ฝนตกหลังจากนี้ก็ปล่อยให้เขาเย็นครับปล่อยให้เขาเย็นเขาค่อย มาเบิ่งถ่านครับว่ามันสิได้ถ่านบ่นะครับ ก็ยังฮ้อน เรียบร้อยครับ นอรูนอดาก ท่วมครับพี่น้อง ทางใดน้ำบ่ท่วมแน่ ท่วมเบิดครับพี่น้องสิหล่นแล้ว พายุโนรูมา ท่วมเถียงนาน้อยแล้วถึกช่วงจังหวะพายุเข้าพอดีครับเขาน้ำซ้ำปลาไปเบิดเลยครับ ท่วมเบิดครับทางเขา สวนผมท่วมเลย หนองสาผมต้นมงต้นไม้ ท่วมคือกันครับพี่น้อง ตรงนี้นะครับผมจะเฮ็ดเป็น โปรเจกต์นะครับ ในพื้นที่1ไร่1ไร่ที่เฮ็ดให้มันมีรายได้มื้อละ500-600ก็ถ้าติดตามเบิ่งนะครับ โอ้ยน้ำไหลเข้าถัง ครับ เปิดถังเรียบร้อยครับ เป็นถ่านงามแห้งครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ ยางงามครับอุ้ยสวยครับสวย สวยมากเลยครับ ยังเป็นก้อนยังเป็นไม้อยู่คือเก่าอยู่เด้อครับอุ้ย ยังเป็นรูปลักษณะรูปไม้อยู่คือเก่าแต่ว่าที่เห็นนี่เป็นถ่านนะครับ เป็นถ่านหมดเลยเนี่ยถ่านครับ สวยๆเลยครับเบิ่งครับ งามแห้งครับพี่น้อง เนี่ย สวยมากเลยครับ ถือว่าโอเคนะครับผ่านนะครับ ผ่านครับผ่าน ถังนี้ผมใช้เวลาในการเผา12ชั่วโมงครับพี่น้องเวลาในการเผาแต่ละถังจะบ่ซ้ำกันนะครับขึ้นอยู่กับความชื้นของไม้นำนะครับให้เปียกไม้แห้งส่ำใดนะครับต้องฝึกเผาหลายๆรอบครับถึงจะเผาเก่งครับ
งามครับ
ต้องหัดสังเกตนำเด้อครับ นี่ครับ ผลพลอยได้นะครับผลพลอยได้ จากการเผาถ่าน นะครับ ผลพลอยได้จากการเผาถ่านก็คือ น้ำส้มควันไม้ครับ น้ำส้มควันไม้นะครับ ซึ่งราคาน้ำส้มควันไม้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย ราคา แพงกว่าถ่านอีกครับพี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าขั้นตอนวิธีการเฮ็ดนะครับมันอาจจะ ยากนะครับสำหรับคนที่บ่ฮู้ เก็บบ่เป็นก็จะบ่ได้น้ำส้มควันไม้นะครับก็สิได้อยู่ครับแต่ว่าคุณภาพอาจจะบ่ดีปานใดนะครับ นอกจากเฮาจะได้ทานแล้วนะครับเฮายังได้น้ำส้มควันไม้นะครับไว้ใช้ประโยชน์นะครับ ในสวนในครัวเรือนของเฮานะครับน้ำส้มควันไม้นี่มีประโยชน์มากมายนะครับประโยชน์มหาศาลเลยนะครับ ในด้านของปศุสัตว์ในด้านของเกษตรนะครับซอยดับกลิ่นฆ่าเชื้อนะครับเป็นฮอร์โมนนะครับ ใส่ในคอกสัตว์ปศุสัตว์นะครับ เกี่ยวกับพืชก็ซอยไล่แมลงนะครับเป็นฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนบำรุงพืชนะครับ ดับกลิ่นนะครับ ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นขี้สีกกลิ่นห้องส้วมกลิ่นอิหยังต่างๆอุ้ยประโยชน์หลายอย่างครับเอาไปทาขี้บาดทาบาดแผลยังสามารถรักษาบาดแผลได้เลยครับน้ำส้มควันครับเป็นยังไงครับพี่น้อง หลังจากที่ผมพา ทุกท่านนะครับไปเผาถ่านแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะเฮ็ดแบบ เตาใหญ่นะครับจะเฮ็ดปล่องแบบ2ปล่องนะครับ2ปล่องขึ้นมาเก็บน้ำส้ม2ถัง2ปล่องเลยครับ ใส่2ท่อครับให้ได้น้ำส้มในปริมาณที่หลายนะครับ แล้วก็ได้ถ่านที่หลายนะครับ เราจะเอาไปใส่นะครับ ใส่ประโยชน์ในสวนของเราโดยที่เราจะ บ่ต้องไปซื้อพวกยาฆ่าแมลงนะครับเราจะใส่ตรงนี้นะครับ พวกสารเคมีอย่างต่างๆเราจะบ่ใส่ครับจะใส่น้ำส้มควันไม้นะครับในการปลูกผักอย่างต่างๆนะครับแล้วก็เรามีถ่านใส่นะครับ ถัง200ลิตรนะครับถังหนึ่งเนี่ยผมจะเผาครั้งหนึ่งเนี่ยต่อการเผาเนี่ย สามารถเผาถ่านได้2กระสอบนะครับเต็มที่นะครับ2กระสอบนะครับ ไม้ก็จะใส่เป็นพวกไม้น้อยๆนะครับบ่ได้ใส่ไม้ใหญ่เลยไม้ใหญ่เผาได้ถามว่าเผาไปได้บ่ก็เผาได้อยู่ครับแต่ว่าระยะเวลาในการเผามันอาจจะยืดออกไปโดนอีกนะครับ การเผาถัง200ลิตรเนี่ยอย่างต่ำกะ6ชั่วโมงนะครับอย่างเร็วกับ8ถึง10ชั่วโมงนะครับใส่เวลาในการเผานะครับ ในการเผาเสร็จนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องนะครับ บ่มากกันหน่อยนะครับผู้ใดที่ เก่งอยู่แล้วนะครับเป็นเซียนเอาซื้อซะ เป็นเซียนเป็นปรมาจารย์ในการเผาถ่านนะครับก็ แนะนำผมได้ครับผมกับว่าท่านเก่งนะครับ ก็อย่าได้ถือสาหาความเอียงกันนะครับเพราะว่าผมก็กำลังศึกษาไปเรื่อยนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มใหม่นะครับก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับผมได้ครับ แล้วก็สิมีคลิป เกี่ยวกับการเกษตรต่างๆนะครับที่ผมสินำเสนอไปก็สุดท้ายแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดติดตาม Subscribe นะครับช่องไร่คำสอน Channel นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่เราจะนำเสนอให้ท่านได้รับชม และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับ คลิปนี้สวัสดีครับ